โย่สวัสดีครับทุกคน <laughs> ไม่เจอกันนานเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะใช่ คิดถึงทุกคนมากเลย
<laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่าย vlog เท่าไหร่นะครับทุกคนก็คือเราอ่ะสองคนติดภารกิจกันหลายๆอย่างก็เลยไม่มีเว่ลาถ่ายแล้วก็ตัวผมก็ไม่มีเวลาตัดคลิปด้วยเนาะ
ใช อัปเดตชีวิตนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนงานใหม่แล้วจ้า
<laughs> เย้ <laughs> นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
ใช่ เติบโตขึ้นมันก็ต้องแรงกดดันมากขึ้น
ใช่ แล้ววันนี้เราไปไหนกัน
<laughs> วันนี้เราไปไหนอะ
ฮะอ้าว
ไปไหนอะไม่รู้อะ
ไปปิดคลิป
<laughs> ไปจันทบุรีค่ะ
<laughs> ใช่
วันนี้เราไปจันทบุรีกันไปเที่ยวกัน เป็นแบบ
โอเค
อาจจะ one day walk เนาะ
ใช่
อือฮึ
ก็วันนี้เราจะไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีเนาะก็
ใช่ค่ะ
เดินทางไปด้วยรถส่วนตัวนะครับ
ว้า
<laughs> เย
วอัปเดตชี้ วิตอีกแล้วอัปเดตชีวิตอีกแล้ว
<laughs> อัปเดตชีวิตอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือตอนนี้
<laughs>
เราสองคนก็ออกรถมาไว้ใช้นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามได้ในคลิปนะครับ เย้ โยโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่จังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาแวะทานอาหาร ก่อนนะครับที่ร้านใกล้ๆกับจุดแรกที่เราจะ มาแวะกันนะครับ ก็ตั้งแต่เช้านะครับที่เดินทางมาก็ยังไม่ได้ทานอาหารเลยนะทุกคนแต่ทุกคนที่ดูคลิปก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่าเรามาถึงทะเลแล้วนะ นี่ เด็กเช็ดจาน
เช็ดจาน
<laughs> บรรยากาศก็ ประมาณนี้ทุกคนใกล้ๆทะเลเนาะ บรรยากาศร้าน แต่ว่าทางนู้นน่ะก็คือเป็นจุด ชมวิว ที่เราจะไปกันนะ แต่ว่า เราหิวข้าวไงเราก็เลยมา แวะกินข้าวก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวหลังจากทานอาหารเสร็จเราก็จะขับรถไปหรือจะเดินขึ้นไปดี <laughs> เพราะว่ามันนิดเดียวเองนะครับ เดินขึ้นเนินก็จะเหนื่อยหน่อย ผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันขับรถสวนขึ้นไปได้ไหมเพราะว่า ตอนนี้ผมเห็นแต่รถอะ ขับรถวน เป็นวงเวียนอะ ทุกคน ถ้าเราต้องวนจริงๆอะมันไกลมากเลยนะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้เก็บภาพ
ใช่ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ที่ร้านอาหารตรงนี้ก่อนนะสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะ เดินขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน
นี่ไงมีคนขับรถขึ้นไป
ขับได้ใช่ไหม
ใช่ มันไปได้
<laughs> ช็อตฟิลโอเคได้นะครับได้สรุปว่าได้ โอเคคิดว่าจะต้องไปวนรถแล้ว โอเคครับยังไงเดี๋ยวพวกเราขอรับประทานอาหารให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะ พาไปดูจุดแรกกัน โย่สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึง จุดหมายแรกของเรากันแล้วนะครับ นั่นก็คือ
จุดหมายแรก
นี่ ที่นี่เลยมีป้ายด้วยดีจัง นี่ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ
ร้าน
ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ตะกี้ก็ใช้เวลาทานข้าวไป <laughs> สักพักเนาะ
อืม
<laughs> ไปครับทุกคน
ตัวจะเปิดไหมคะเรามาถ่ายกัน
<laughs> เป็นกระโปรงกางเกงนี่
โอ้โหซับวางขนาดนั้น
อ๋อ นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศสักหน่อยดีกว่าเนาะ นี่วิวทะเลนะครับ
ตรงนั้นสวยนะนั่นน่ะเป็นหาดตรงนั้นอ่ะเป็นแหลมแบบหินพังอ่ะ
ไหน อ๋อนั่นนะทุกคนเห็นไหมนะจุดนี้เลย
น้ำทะเลสีสวยมาก
ใช่มันจะออกเขียวๆฟ้าๆตรงนี้เขียวไกลๆหน่อยอ่ะจะเป็นสีฟ้าๆ
เขียว ใช่น้ำเงินเลยสวยสุดขอบมันก็น้ำเงินเลย
ใช่ กี้คือโชคดีมากนะครับก็คือ มีรถออกพอดีแล้วก็ได้ที่จอดรถพอดีนะครับ
หากตัวเธอนั้นยัง
ก็คือตอนแรกอ่ะ เราขึ้นมาใช่ไหมแล้วที่จอดรถมันเต็ม
อืม
ก็เลยไปทานข้าวก่อนนะครับ แล้วพอหลังจากทานข้าวเสร็จก็นี่แหละได้ที่จอดรถพอดี
โอ้ย
อืม
อุ้ยตอนที่ช่วงที่เรามาตรงนู้นอ่ะประมาณปีที่แล้วอ่ะคนเยอะมากแต่ว่าไม่มีจุดถ่ายรูปเลยอ่ะ
โอ้ อืม
<laughs> ต้องต่อคิวถ่ายรูปอ่ะ จำไม่ได้ว่าช่วงนั้นเดือนอะไร
แดด อืม
คือต้องต่อคิวถ่ายรูปอ่ะ
<laughs> และแดดคือร้อนมาก
เฮ้ยนี่ไงมันแสงมันเขาเรียกว่าแสงมัน
นี่ ใช่
อุ้ยสวยมาก
นี่
เก็บภาพเลย
บรรยากาศนะครับ แล้วทำไมตรงนี้มันร้อนจังอะ <laughs> นี่ครับ แฟนเรา เก็บภาพบรรยากาศ โอเคครับทุกคนก็ <laughs> เราก็เตรียมตัวทำงานของเราต่อนะครับ ภารกิจของเรา <laughs> ถ่ายรูปให้คุณแฟนของเรานั่นเอง
ถูกต้องจ้า พร้อมยัง
มา
ร้อนมากเราน่าจะอยู่ตรงนี้ไม่นานเท่าไหร่เร็วๆเริ่มเลย
ใช่ ขอร่มก่อนอย่า โอเคครับทุกคนเราไปทำภารกิจของเราให้ สำเร็จลุล่วงก่อนนะครับแล้วเจอกัน
สวยไหมเนี่ยสวยมาก ไปกันต่อ หาด เหล่าเจ้านะคะ
เจ้าหลาว ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่2แล้วนะครับ ก็คือ หาด อะไรนะเจ้าหลาว
เหล่าเจ้า
เจ้าหลาวนะครับทุกคน <laughs> หลาวเจ้า โอ้ ก็คือตรงเนี้ยเหมือนแบบว่าน้ำมันลงนะครับ แบบลงเยอะมากแล้วแบบมันลงมาเดินข้างล่างได้เลยนี่ให้ทุกคนดูนะฮะ เนี่ยคือแบบ ตรงนี้คือแบบว่าลงมาเดินได้เลยนะ <laughs> ดูดิ น่ะ ทุกคนเห็นไหม คือแบบเดินลงไปไกลมากกว่าจะถึงแบบตรงทะเลอ่ะ เนี่ย ก็เรียกว่าไงดีล่ะ คนเงียบมาก โอ้แต่น้ำก็ใสอยู่เนาะ <laughs> นี่ น้ำใสอยู่เนาะ ใส่ดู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 
อยากเล่นน้ำอ่ะ
<laughs> ฮะ
อยากเล่นน้ำ
เอาดิถอดรองเท้าเดินลงไปเลย ลงไหม
นี่ข้างในใส่นี่อยู่นะ
ชุดว่ายน้ำเหรอ
เล่นได้
<laughs> พร้อมเล่นน้ำสุดๆ ก็ตะกี้นะทุกคน ก็รีบถ่ายรูปจากจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ เพราะว่า แดดคือร้อนแบบร้อนมากตรงนั้นนะครับ ก็เลยแบบว่ารีบถ่ายแล้วก็รีบลงมาที่จุดที่2นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไป จุดที่3ต่อนะครับ แล้วก็จะไปเช็คอินเข้าที่พักกันนะครับ ก็จริงๆก็จะ กะว่าจะเที่ยววันนี้ให้ครบเลยนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะได้ไปทำธุระอย่างสบายใจ แต่แบบว่าตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้วนะครับ ผมคิดว่าหลังจากเนี้ยจะไปที่จุดที่3ต่อ แล้วก็จะเข้าโรงแรมไปเช็คอิน แล้วก็จะ พักที่โรงแรมเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ถ้ามีเวลา ก่อนเที่ยงนะครับ ก็จะไปจุดที่4 จุดสุดท้ายที่เราจะไปในวันนี้ แต่ว่าเราเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้แทนนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็คือเริ่มเย็นแล้วอ่ะ แล้วคุณแฟนเราก็นี่ ชีวิตติดคอนเทนต์ไปแล้ว
เอา
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นหาดที่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ แวะมา รับบรรยากาศได้นะครับ <laughs> จริงๆตรงจุดแรกอ่ะ มันมีอีกหาดหนึ่งนะทุกคน แต่ว่าหาดนั้นอ่ะมัน น้ำมันสีมันขุ่นมากเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้แวะนะครับ เราคิดว่าที่นี่ <laughs> น่าจะสวยก็เลยแวะมา
ใช่
แต่เป็นไง หาด
สวยนะ เดี๋ยวเตรียมตัวถ่ายรูปด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ แต่หาดคนเงียบเงียบเนาะ
ใช่
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ทุกคน ก็ ยังไงก็เดี๋ยว ทำภารกิจเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อกันที่จุดที่3นะครับ ให้ดูบรรยากาศอีกรอบ ก่อนไป <laughs> ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายที่3ของเราแล้วนะครับ จริงๆก็ <laughs> เราก็ไปกราบไหว้มาแล้วแหละ ที่นี่ก็คือ เป็น คล้ายๆแบบ ศาลหลักเมืองนะครับ ของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นของพระเจ้าตากแต่ว่าศาลหลักเมืองน่าจะตรงนี้หรือเปล่า
ใช่
ใช่เรามาไหว้พระเจ้าตากก่อนเลย
ใช่ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นศาลหลักเมือง ซึ่งเรามาไหว้พระเจ้าตากสินก่อนนะครับ
ใช่ แล้วเราเข้าไปไหว้ศาลหลักเมืองสักหน่อย
<laughs> ใช่ ไป เดี๋ยวเราไปศาลหลักเมืองเนาะ
ตรงนี้จะเป็น ร้านอาหารด้วย
ใช่ ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นค่ายทหารนะครับ เป็นค่ายตากสิน กองพันทหาร ทุย กองพันทหารราบที่2นะครับ
ใช่ค่ะเราไป
<laughs> ดวงหล่นทับแล้ว ใช่ โอเคครับทุกคนข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสาหลักเมืองนะครับ ข้างในแล้วก็ มี ผมเรียกไม่ถูกนะทุกคน <laughs> ก็คือเป็นเหมือน องค์เทพของจีนหรือไงนี่แหละครับ ผมเรียกไม่ถูกจริงนะทุกคนขออภัย แต่ตรงนี้ก็คือเสาหลักเมืองนะครับ ที่เรามากราบไหว้บูชา นี่ตะกี้คุณแฟนเราเสี่ยงเซียมซีนะฮะ
ขออ่านก่อนนะคะถ้าดีก็จะเอากลับ
<laughs> แล้ว หล่นมาหลายไม้แสดงว่าดวงดีดวงหล่นทับนะครับ <laughs> โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เราจะ <laughs> เรียกว่าไงล่ะ ที่เราได้ไปมาในวันนี้นะครับ ทั้งหมดก็ 3 จุด แล้วก็ เดี๋ยวต่อหลังจากนี้ก็จะเดินทางไปเช็คอินที่โรงแรมนะครับ อย่างที่ได้ พูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ <laughs> และคือแบบ เรามาที่เนี่ยคือเย็นมากนะครับทุกคน คือแบบ <laughs> ไม่มี นักท่องเที่ยวคนอื่นเลยนะ คือตอนนี้คือโล่งมากนะครับ ก็ ถือว่าแบบโอเคนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือผมพูดอยู่ข้างในนะ จะได้ไม่รบกวน นักท่องเที่ยวท่านอื่นด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยว เราจะเดินทางกลับที่ โรงแรมนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกที ตอนนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปรีวิวห้องให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ เย่ตอนนี้ก็ มาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับทุกคนจริงๆผมก็เช็คอินแล้วก็เอาของขึ้นไปไว้บนห้องเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะมาให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆแล้วก่อนที่มันจะมืดนะครับ ก็นี่ โรงแรมของเรานะครับ นี่โรงแรมชื่อว่าอะไร
มา
เมอร์โฮเทล
อยู่ในทุกช่วงเวลา
นั่นมันวงดนตรี
อ๋อไม่ใช่มือนั่นเหรอ
ใช่ไม่ใช่ โอเคทุกคนอันนี้ก็คือโรงแรม เมอร์โฮเทลนะครับ นี่ไม่รู้ทุกคนจะเห็นป้ายหรือเปล่าตรงนี้นะครับเมอร์โฮเทลจันทบุรีนะครับ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะครับ
ก็มีเขาน่าจะก่อสร้างเพิ่มอีก
ใช่ ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนสร้างเพิ่มนะครับน่าจะเป็นของที่นี่แหละเนาะ นี่บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะครับ มันเริ่มมืดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปดู บนห้องนะครับว่า ห้องหน้าตาเป็นยังไงเนาะเผื่อทุกคนมาเที่ยวจันทบุรีแล้วก็จะมาพักนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันบนห้องอีกทีนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กลับมาที่ห้องแล้วนะครับก็ภายในห้องคร่าวๆนะครับ <laughs> นี่
นี่มีที่วางรองเท้าด้วยมีที่วาง
ใช่มีที่วางรองเท้าที่แขวนนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ดูดีใช้ได้ ว้าว <laughs> ประมาณนี้ครับห้องน้ำเรา ส่วนภายในห้องนอนก็
นี่เตียงแยกจ้า เราแบบ
<laughs>
เราเป็นเพื่อนกันไงจะมานอนเตียงเดียวกันได้ยังไง อย่านะ
จ้ะ นี่ก็จะเป็นเตียงประมาณนี้ทุกคน <laughs> ที่ต้องจองเตียงคู่เพราะว่า เตียงเดียว
เป็นชายผู้ชายผู้หญิงจะมานอนเตียงเดียวกันได้ยังไงไม่ได้
หมด <laughs> โอเค
ต้องจองเตียงคู่
<laughs> จ้ะโอเคทุกคนห้องคร่าวๆก็ประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเป็น ป่าเขานะครับด้านหลัง <laughs> ก็ปิดไว้แล้วกันเนาะ <laughs> ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องพักนะครับ ก็ที่นี่ก็เมอร์โฮเทลนะครับคืนละ700 บาทนะครับถ้าใครแวะไปผ่านมาจันทบุรีก็แวะมาใช้บริการได้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะพา ทุกคนไปอีกจุดหนึ่งนะครับที่วันนี้เราไม่ได้ไปนะครับ <laughs> โอเค แล้วเจอกันนะครับพรุ่งนี้ ก็ วันที่2นะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 9:30 นะครับ ก็เราก็เช็คเอาท์ เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปที่จุดที่4กันก่อนนะครับ แล้วก็ จะไปทานข้าวแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไป ธุระของเรานะครับ <laughs> ในช่วงบ่ายนะครับ หลังจากนั้นก็เสร็จธุระก็จะเดินทางกลับนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ไปอีกแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะพาเพื่อนๆไปดู เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกัน ก็รอติดตามนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึง จุดที่4นะครับ จุดสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำธุระแล้วก็เดินทางกลับนนทบุรีกันนะครับ <laughs> ซึ่งที่นี่ก็คือนี่
สวยมาก
เขาเรียกว่า
โรมันเวอร์
ใช่ อาสนวิหารพระนางมารีนะครับ
วันซามาเรีย
ที่จังหวัด ใช่จังหวัดจันทบุรีนะครับ นักท่องเที่ยวก็ <laughs> เต็มเลยนะครับทุกคน จริงๆ ที่อยากมาที่นี่ก็คือผมเห็นว่าโบสถ์แล้วก็ ข้างในอ่ะก็คือมันเป็นศิลปะเหมือนเป็นงานศิลปะก็คือแบบอยากมาชมนะทุกคนแต่ว่า เหมือนจะเข้าข้างในไม่ได้นะ <laughs> แต่เหมือนเห็นในรีวิวอ่ะหรือว่าที่เขามาลงตามเว็บไซต์อะไรเงี้ยก็คือเขาถ่ายข้างในมาด้วย ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเข้าข้างในได้แต่ สรุปก็คือเข้าไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ได้หาข้อมูลมาเต็มๆนะแค่รู้สึกว่าเปิดไปเจอแล้วเห็นว่ามันสวยดีเลยอยากมาแล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยนะครับ ว่ามันเข้าได้ไม่ได้อะไรยังไง แต่ก็คือแค่ได้มาดูแบบว่าเนี่ย ตัวโบสถ์แล้วก็ บริเวณรอบๆนี้ก็โอเคแล้วเนาะ นักท่องเที่ยวที่มาส่วนใหญ่ ก็จะมาถ่ายรูปกันตรง น้ำพุตรงข้างหน้านี้นะครับ Vlog ใน คลิปนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ ลดผลอะไรสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเรากะ มาทำธุระแล้วก็แวะเที่ยวด้วยเนาะก็เลยไม่ได้แบบเที่ยวเต็มที่นะครับทุกคน ก็ได้ประมาณนี้เนาะ โอเคครับทุกคน <laughs> ตะกี้ที่ผมบอกว่าข้างในเข้าไม่ได้คือ <laughs> จริงๆมันเข้าได้นะครับทุกคนแต่ว่าทางเข้าอ่ะมันจะอยู่ ตรงนี้นะครับข้างๆวิหารนะครับ ตอนแรกที่ผมเดินผ่านอ่ะผมไม่เห็น ทางเข้าตรงนี้ไง พอดีกำลังจะเดินกลับขึ้นรถเนาะ แล้วทีนี้ <laughs> เห็นคนเดินออกมาพอดี ก็เลยเข้าไป นะครับข้างใน แต่ว่าข้างในอ่ะเราไม่สามารถเซลฟี่ตัวเองหรือว่า ถ่ายรูปบุคคลได้นะครับ ก็คือเราสามารถถ่ายภาพเก็บภาพสถานที่ เก็บภาพบรรยากาศ หรือว่าเก็บวิดีโอได้นะครับ ถ้าใครจะมานะครับ ก็ลองแวะเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่า ข้างในสวยมากจริงๆนะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศอะไรเงี้ยข้างในนะครับ ก็ตะกี้ผมเข้าไปผมก็ถ่ายเป็นวิดีโอไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ทุกคนดูเนาะ <coughs> โอเคทุกคนแล้วเจอกันนะครับ